สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot นะครับ เล่นยังไงให้ได้เงินนะครับ และในเกม NFT Gaming วันนี้ก็คือเกมที่ชื่อว่า Dinopark ครับ เป็นเกมจากผู้พัฒนาชาวไทยนะครับ Creator มาจาก JDI Yield นะครับ ใครที่เป็นสายทำฟาร์มก็อาจจะคุ้นเคย JDI อยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปแบบเกมนี้เป็นยังไง มี Tokenomics ของเกมเป็นยังไงบ้าง เหรียญ Governance เป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันครับ เกม Dinopark ถ้าจะพูดให้ง่ายๆ ก็คือเป็นเกมที่เอาตัวละครไปต่อสู้กันนะครับ ชนะได้ของมาแค่นั้นเองนะครับ แต่ความตื้นลึกหนาบางของเกมนี้คือชิ้นส่วนของหุ่นยนต์ที่คุณจะต้องสร้างมันขึ้นมานะครับ เกมนี้ใช้เหรียญที่ชื่อว่า Dinop นะครับ คุณสามารถเข้าไปซื้อได้ผ่าน Pancake Swap นะครับ เข้ามาหน้าที่ info.dinopark.fun เนี่ย สามารถกด buy Dinop ได้เลยนะครับ เกมจะเด้งขึ้นมาไปหน้า Pancake Swap ขออภัยครับ F Swap ให้เองนะครับ แล้วก็ใช้เหรียญของคุณเนี่ยในกระเป๋า MetaMask Connect หรือกระเป๋าอื่นๆ แลกเปลี่ยนเหรียญเป็นเหรียญ Dinop ได้เลยนะครับ ราคาตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.02 US ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ไปดูกราฟกันดีกว่าครับ 0.02187 นะครับ ในราคาปัจจุบันที่ผมเปิดอยู่นี้ เกมเนี่ยออกมาได้สักพักแล้วนะครับ ที่นับตั้งแต่วันที่ซื้อไข่ครั้งแรกนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจากวันที่ 23 นะครับ ที่มันเริ่มขึ้นจนถึงวันนี้วันที่ 27 ที่อัดคลิป ราคาก็จาก 005 02 ตัวนะครับ ตัด0ไป 1 ตัวและเหลือ 0 0.02 นะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่จะมาลงทุนว่าเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้ไม่ใช่ financial advice นะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน แต่เป็นการรีวิวภาพรวมของเกมให้ดูนะครับ ตัวเหรียญเองนะครับ จะมี tokenomics ในการที่จะหักค่า tax แล้วก็แจกค่า tax เช่นเดียวกันนะครับ เราไปดูในหน้าเว็บหลักนะครับ ตัวเหรียญทุกๆ transition นะครับ ใครที่ซื้อหรือขายเหรียญเนี่ยจะถูกหักไป 7% นะครับ โดยแบ่งเป็น 3% เนี่ยให้คนที่ถือเหรียญอยู่นะครับ อีก 4% ก็จะแบ่งนี้เลยตามไปให้ Create Dinop BNB Liquidate Pool นะครับ แล้วก็ Tax to Develop นะครับ เอาไปใช้ในส่วนต่างๆ ไม่ว่าเป็นพัฒนาตัวเกมนะครับ ในการทำ Marketing หรือว่าเอาไป burn ให้ JDI burn นะครับ แต่ว่าเหรียญเนี่ยจะมีทำการลดลงนะครับ แล้วก็ใครที่ถืออยู่ก็จะได้เพิ่มขึ้นนะครับ จากสัดส่วนที่มีคนซื้อขายอยู่ในตลาดนะครับ เหรียญนี่มี Max Supply อยู่ที่ 400 ล้านเหรียญนะครับ 400 ล้านเหรียญ Dinop นะครับ ก็แสดงว่าถ้ามีการ ทำกิจกรรมได้เหรียญตอบแทนมาอนาคตเหรียญจะถูก แชร์ไปให้คนที่เข้ามาถือหรือเข้ามาเล่นเกมเนี่ย ทำกิจกรรมแล้วก็ได้เหรียญคืนไปนะครับ แต่เหรียญเนี่ยจะมีจำนวนจำกัด หมายความว่าถ้าเกิดมีคนเล่นเกมมากขึ้น มีกิจกรรมมากขึ้น คนถือเหรียญมากขึ้น แน่นอนครับ ราคาเหรียญต้องขึ้นจาก Demand Supply นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ราคาเหรียญ ยังอยู่ในต่ำกว่า 1 US ดอลลาร์นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการที่จะเข้ามาซื้อนะครับสำหรับนักเก็งกำไร แต่ถ้าเป็นนักเล่นเกม คุณสามารถลงเงินแล้วก็มาเตรียมเล่นเกมได้เลยนะครับ เกมนี้เป็นเกมในรูปแบบ NFT ครับ หลักๆคือ 3 ส่วนนะครับ NFT 1 คือไข่ ไข่เนี่ยคุณซื้อมาคุณจะได้โปรไฟล์ของไข่นะครับ เป็นรูป มังกร ตามธาตุที่คุณซื้อนะครับ หรือตามรูปแบบของไข่ที่คุณซื้อไป ส่วนที่ 2 คือหุ่นยนต์ หรือเรียกว่า Dinobot นะครับ ตัวนั้นเนี่ย เป็นตัวที่ คุณจะต้องเอาไข่เนี่ยไปขี่หุ่นยนต์ ไข่เนี่ยเปรียบเสมือนตัวแทนของคุณนะครับ ใน คำอธิบายของเขาบอกว่าเป็นเหมือน บัตรประชาชนนะครับ ที่มีรูปมีธาตุนะครับ เอาตัวเนี้ย ไปขี่หุ่นยนต์ที่คุณสร้างขึ้นมา แล้วเอาหุ่นยนต์ไปต่อสู้กันนะครับ ต่อสู้เป็นทัวร์นาเมนต์เป็น PVP ชนะได้ค่าประสบการณ์มาพัฒนาตัวละคร ได้เหรียญ Dinop ออกมานะครับ ชนะทัวร์นาเมนต์อาจจะมีของ NFT แจกด้วยนะครับ เราก็ต้องไปดูกันตอนเกมเปิดว่า ของที่แจกเป็นยังไงบ้าง เวลาลงต่อสู้ต้องใช้เหรียญเท่าไหร่ ผลตอบแทนกลับมาเท่าไหร่ เดี๋ยวรายละเอียดต่อไปเนี่ยน่าจะออกมาหลังจากเกมเปิดแล้วนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยเขาทำการขายไข่อยู่ 5 ธาตุนะครับ แล้วก็ในตอนนี้ไอ้5ธาตุเนี้ยไม่มีขายแล้ว มีไข่ส่วนอื่นๆออกมาแทนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ส่วนของ Dinopark ก็จะมี <coughs> อย่างที่บอกไปนะครับ Dinobot หรือหุ่นยนต์ที่มาต่อสู้กันนะครับ ไปดูใน roadmap ของเขาดีกว่านะครับ ตอนนี้อยู่ในเฟส Day 0 Day 0 นะครับ คือ launch ตัว Dinopark ออกมาแล้ว ต่อมาเนี่ยก็คือรอเกมเปิดนะครับ ใน quarter ที่ 3 เนี่ย ก็คือวันที่ 1 สิงหาที่ตามที่เขาบอกนะครับ ก็คือจะเริ่มเปิดให้ Dinobot ได้ Battle กันได้แล้วนะครับ มาต่อสู้กันได้แล้ว จะเริ่มทำการ list ลง Coin Market Cap แล้วก็ Coin Gecko นะครับ ในตอนนี้สามารถดูได้ในจากเว็บ PooCoin นะครับ ที่จะดูราคาเหรียญได้นะครับ แล้วก็ quarter ที่ 4 หรือช่วงปลายปี จะทำการเปิด Marketplace ออกมานะครับ แล้วก็จะมี ข้อมูลของเกมขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับ มีคอนเทนต์มากขึ้นไปอีก เราจะเริ่มแล้วเราทำยังไงบ้างนะครับ คุณสามารถแลกเหรียญ Dinop ก่อนนะครับ กด Buy Dinop นะครับไป App Swap กดมุมขวาบน Launch App นะครับ คุณจะเด้งมาสู่หน้า dinopark.fun นะครับ Connect Wallet ของคุณให้เรียบร้อย เลื่อนลงมาข้างล่างกด Next ครับ แล้วก็เลือกซื้อไข่ แต่ตรงนี้คุณจะเห็นได้ว่าหน้าของไข่เนี่ยผมไม่มีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผม Connect จาก iPad นะครับ Record ตัวเกมจาก iPad ซึ่งมีวิธีแก้ปัญหาคือคุณเข้าทางแอป MetaMask นะครับ เข้าเบราว์เซอร์จาก MetaMask ซึ่งผมใช้ iPad Connect เรียบร้อยเนี่ย จาก MetaMask มันจะขึ้นโชว์ไข่นะครับ ขึ้นโชว์จำนวนเงิน Dinop ที่ผมมีด้วย แล้วการซื้อขายได้ปกตินะครับเขาจะมีตัว PDF ไฟล์นะครับ ให้ศึกษาเป็นภาษาไทยเลย เพราะ Developer เป็นชาวไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูสรุปภาพรวมจากตัว PDF ไฟล์ให้ฟังแล้วกันนะครับ chain ของเกมนี้เป็น BSC หรือ Binance Smart Chain นะครับ หมายความว่าค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับ chain อื่นๆนะครับ ก็ทำให้ค่าแก๊สเนี่ยไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ สามารถ Connect Wallet แล้วก็เข้าไปซื้อได้เลย ผมขอข้ามในเชิงรายละเอียดในส่วนนี้ไปนะครับ ก็สามารถไปหาอ่านได้เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ไข่ตอนนี้ที่มีขายอยู่นะครับ มีอยู่ 2 ซีรีส์คือซีรีส์ General กับ Gemini นะครับ ภาพรวมของไข่ก็จะมีตามรูปภาพนะครับ ฟักออกมาก็จะมีbackground ที่เหมือนในตัวรูปแบบของไข่เลย เวลาคุณกดซื้อคุณสามารถไปกดดูได้ก่อน preview ได้ก่อนนะครับ มันก็จะมีรูปภาพมาให้ว่าออกมาแล้วเนี่ยจะได้ประมาณไหนนะครับ ราคาไข่เนี่ย อันนี้เพิ่งประกาศมาใหม่เลยว่าในช่วงวันที่ 26 นะครับ หลังบ่าย 2 ถึงวันที่ 1 สิงหาก่อนเกมเปิดนะครับ ราคาไข่จะถูกลงจากหน้าจอตรงนี้นะครับ ไข่ทั้ง 3 ใบเนี่ยราคาใบละ 13,000 Dinop นะครับ ในส่วนของ Dinobot หรือหุ่นยนต์เนี่ยราคาอยู่ที่ 26,900 นะครับ รวมกันแล้วเนี่ยเลขกลมๆ คือประมาณ 40,000 เหรียญ Dinop นะครับ เมื่อรวมค่าแก๊สที่คุณต้องไปฝากให้ไข่เนี่ยมันฟักออกมา หรือในการทำลงอีเวนต์ลงกิจกรรมเข้าไปต่อสู้ต่างๆเนี่ยกลมๆ คือคุณต้องใช้เหรียญ Dinop ประมาณ 50,000 เหรียญ Dinop ซึ่งตอนนี้ราคามันขึ้นมาสูงจากผู้เล่นแรกๆนะครับ แต่ตัวไข่กับตัว Dinobot จะถูกราคาเปลี่ยนใหม่นะครับ 26 ถึงวันที่ 1 เนี่ย โดยราคาไข่จะกลายเป็น 4,999 หรือประมาณ 5,000 เหรียญนะครับ Dinobot จะถูกลดลงเหลือ 9999 หรือประมาณ 10,000 นะครับ หมายความว่า คุณจะใช้เงินถูกลงกว่าผู้เล่นแรกๆนะครับ ประมาณผมรวมมาให้แล้วคร่าวๆนี่คือ 20,000 Dinop หักค่าธรรมเนียมค่า tax เรียบร้อย อาจจะมีการใส่เพิ่มเติมเผื่อการลงกิจกรรมในอนาคต ก็เลขกลมๆคือมา 30,000 ถ้าเทียบกับ 50,000 ตอนแรกเนี่ยโอ้ลดมาค่อนข้างเยอะนะครับ เกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว แต่ผู้เล่นเก่าไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะทางเกมจะมีการชดเชยให้นะครับ ก็คือจะได้แต้ม NFT ที่เอาไปแลกของเนี่ย100 แต้ม แล้วก็ชิ้นส่วนของ Dinobot สุ่มนะครับ ฟรีๆอีก 1 ชิ้นส่วนนะครับ ก็เรียกว่าเกมค่อนข้างเอื้อกับผู้เล่นเก่าและก็ผู้เล่นใหม่ Developer ให้เหตุผลอย่างนี้ครับ เนื่องจากราคาของเหรียญเนี่ยมันพุ่งขึ้นสูง และคนที่อยากเล่นจริงๆ ตอนนี้จะเข้ามาอุ้ยต้องใช้เงินมากกว่า คนที่เล่นเก่าเนี่ยเป็นเท่าตัวแล้ว เพราะฉะนั้นเขาเลยลดราคามาให้กับคนที่สนใจเข้ามาเล่น ในช่วงระยะเวลาประมาณ 5 วันนะครับ ก่อนที่เกมจะเปิดให้เล่น ใครที่สนใจก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่จะเข้ามาเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ เอาละมาต่อครับ เมื่อคุณเข้ามาซื้อไข่มีซีรีส์ General กับซีรีส์ Gemini นะครับ Gemini เนี่ยจะใช้เหรียญที่การซื้อขายแตกต่างกันนะครับ ไม่ใช่เหรียญ Dinop และใช้เหรียญ JDI แล้วก็เหรียญ ZMN กับเหรียญ ZFarm นะครับ ก็มันจะมีลิงก์ให้คุณเข้าไป swap เหรียญนะครับ ทาง PDF ไฟล์นี้ก็บอกเลยว่า Dinop คุณสามารถแลกได้ที่ F Swap นะครับ เลือก Select Rate ที่ 8-10 JDI ก็ F Swap เหมือนกัน หรือจะไปทาง Warden ZMI ZFarm ก็ Warden เหมือนกันนะครับ JDI เนี่ยเขาบอกว่าควรมีติดเอาไว้สักหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจในการเล่นเกมนี้ เพราะว่ามันอาจจะไปซื้อไข่บางตัวได้นะครับ หรือว่าปลดล็อกช่องเก็บของ Inventory ต่างๆ หรือการ re status ในอนาคต เพราะชิ้นส่วนต่างๆของ Dinobot มี status บอกนะครับ เราไปดูกันในส่วนของหน้าโปรไฟล์นะครับ หลังจากคุณได้ไข่มาแล้ว คุณเอาไข่ไปฟักนะครับ วิธีการฟักก็คือนำเหรียญไป stake เอาไว้ แต่ละเหรียญแตกต่างกันครับ Dinop เหรียญ JDI หรือเหรียญต่างๆ ที่มีอยู่ใน list เนี่ยแตกต่างกันในระยะเวลาที่จะฟักไข่นะครับ ต้องเข้าไปดูว่าแต่ละเหรียญเนี่ยมูลค่าเป็นยังไง ระยะเวลาน้อย ระยะเวลามากต่างกันแค่ไหน ผมเลยบอกว่าคุณต้องมีเหรียญเผื่อเอาไว้ในส่วนหนึ่งนะครับ นอกจากในการซื้อไข่แล้ว หักภาษีแล้วต้องมีเหรียญในการฟักไข่ด้วย เมื่อไข่ฟักออกมาแล้ว มันจะบอกเลขที่ไข่ครับ ใครที่เป็นนักสะสมอยากได้เลขสวยๆ เข้าไปดูใน transition ได้ว่าตอนนี้มันถูกฟักไปถึงเลขเท่าไหร่แล้ว แล้วเราจะซื้อไข่เนี่ยตอนไหนดีนะครับบ่งบอกถึงธาตุที่มีในตัวไข่เองที่เราเลือกซื้อมา บอกถึงซีรีส์นะครับ ใครที่ซื้อวันแรกก็จะได้ซีรีส์ Opening Day มานะครับ ตัวโปรไฟล์สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เพราะเป็น NFT แต่ระบบ Marketplace ยังไม่เปิดนะ ไปเปิดอีกทีช่วงปลายปีครับ ตัวนี้นะครับที่จะบอกว่า ระยะเวลาในการซื้อไข่นะครับเอามา stake ได้นะครับเหรียญ JDI เหรียญ Dinop เหรียญ DBM เหรียญ ZFarm นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย มุมบนขวามือนะครับก็จะมีคุณสามารถเข้ามาเป็นกึ่งกึ่ง Daily Quest นะครับเข้ามาเคลมเหรียญคุณจะได้แต้ม point ไปในส่วนนี้ก็ผู้เล่นเก่าจะได้แจก100แต้มนะครับ เพื่อเป็นแลก NFT ของเกมนี้ที่นำไปแลกได้คืออะไร ก็คือเป็นส่วนของภาพครับที่เป็น Limited Edition นะครับหมดแล้วหมดเลย <coughs> ซึ่งเซตแรกเนี่ยซีรีส์1เนี่ยหมดไปแล้ว นะครับตอนแรก Developer บอกว่าจะแจกเป็นรูปภาพเลย แต่เขามาคิดอีกทีว่าแจกเป็นแต้มดีกว่าเพราะบางคนชอบบางภาพไม่เหมือนกันนะครับ ก็ได้แต้มมาผู้เล่นเก่าได้แต้มมาเก็บเอาไว้ได้นะครับไปแลกรูปภาพได้ในอนาคตถ้าคุณไม่พอใจ ในตอนปัจจุบันนี้นะครับ มาดูในส่วนของหุ่นยนต์ Dinobot กันบ้างนะครับ Dinobot เนี่ยจะมีชิ้นส่วนต่างๆ5ชิ้นส่วนนะครับหัวแขนขาตัว นะครับ แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยจะมี status ที่แตกต่างกันรูปภาพนี้ก็คือรูปภาพของ Dinobot ราคาเต็มนะครับ 26,900 เมื่อคุณเข้าไปแล้วซื้อไข่แล้วมุมขวาบนนะครับจะมีขีด3ขีดกดไปเลือกไปที่ shop ได้นะครับจะมี Dinobot ที่ให้คุณเลือกซื้ออยู่นะครับ ซึ่งราคาก็จะลดไปเหลือ 9999 นะครับ โอ้ลดไปเกือบ3เท่าเหมือนกันนะครับในตัวนี้นะครับ Dinobot เนี่ยใช้เวลา craft 3วันแต่ละชิ้นส่วนจะมีธาตุที่แตกต่างกันนะครับตอนนี้ออกมาเป็นแค่ common อย่างเดียวนะครับ ถ้าคุณได้ชิ้นส่วนที่ธาตุตรงกันเขาจะมี Dinobot ที่เป็นเซตซึ่งแต่ละเซตก็จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาจาก ถ้าคุณคละเซต ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนสามารถแลกเปลี่ยนซื้อขายได้ใน Marketplace ที่กำลังจะเปิดในช่วงปลายปี หมายความว่าถ้าคุณมีชิ้นส่วนไหนไม่พอใจอยากได้รูปแบบของ Dinobot ที่แตกต่างกันสามารถเลือกซื้อมาให้ประกอบเป็น ตัวเดียวได้นะครับแล้วก็เอาลงไปลงแข่งเพราะตัวนี้ status แต่ละตัวเนี่ยส่งผลต่อ การ PVP ด้วยนะครับที่จะเกิดขึ้น ทางทีมงานบอกว่ามีการตีบวก จาก Common ไป Legendary ได้เลยนะครับก็จะอัพ status ขึ้นมาใครที่ชอบการแข่งขันชอบสาย PVP ชอบสายทัวร์นาเมนต์ลงแข่งและได้เหรียญกลับมาได้ NFT พิเศษกลับมาเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เอาละตอนนี้มีข่าวอะไรพิเศษบ้างนะครับตอนนี้ทาง Developer ได้ออกมาบอกว่า มีข่าวลือข่าวรั่วกลับมานะครับซึ่ง ผมบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับรอประกาศหน้าเว็บกันอีกทีนะครับติดตามได้ใน Telegram นะครับ Twitter Facebook ก็มีกลุ่มของ Dinobot Thailand เหมือนกันนะครับ ข่าวตอนนี้ก็คือว่ามีการขยายออกไปแล้ว ในทางประเทศทางเอเชียนะครับมีการ PR ด้วยงบ Marketing นี่แหละที่เราเสียในการ transition ในการซื้อขายเหรียญ Dinop นะครับ ตลาดเอเชียเริ่มที่จะมองเห็นเกม Dinopark แล้วนะครับ ก็ถ้ามีผู้เล่นหลั่งไหลเข้ามาเยอะนะครับ เกมนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวแหละ เพราะว่าจะมีผู้เล่นมาแล้วก็มีการตลาดซื้อขายก็จะกว้างมากขึ้นนะครับ ตลาดในการแข่งขันก็จะกว้างมากขึ้น ราคาเหรียญก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นได้อีกนะครับ มีการ collab กับผู้พัฒนาท่านอื่นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เขายังไม่บอกมาว่าใครนะครับ ก็น่าจะมีการประกาศในช่วงนั้นเองนะครับ collab ตัวนี้เขายังไม่บอกว่า collab ส่วนไหน อาจจะมีส่วนของ Dinobot เป็น Dinobot พิเศษขึ้นมานะครับ หรือรูป NFT ที่มีการ collab กับผู้พัฒนาเจ้าอื่นเป็นรูปใหม่ขึ้นมานะครับ นอกจากน้องไดโนเสาร์ที่เราเห็นกันไปแล้วนะครับ โอเค Marketplace กำลังจะมานะครับ ระบบ Bid Item กำลังจะมา ไอเทมใหม่กำลังจะมา หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็สามารถพัฒนาได้อีกเยอะนะเกมนี้ รูปแบบของเกมเป็น Casual One on One นะครับ Battles PVP ลงแล้วก็ได้ EXP กับ Dinop มา ถ้าเกิดแพ้ คุณไม่ได้เหรียญ Dinop ครับ แต่คุณได้ EXP ไปพัฒนาตัวละครนะครับ ตอนนี้ระบบเนี่ยจะเป็น PVP ก่อนนะครับ ระบบ PVE หรือลุยด่านเนี่ยยังไม่มา ไม่รู้ว่าจะมาไหมนะครับ ก็รอทางทีมงานผู้พัฒนาแล้วกันว่าระบบเกมจะมาอะไรมาอีกบ้างนะครับ ทาง PDF ไฟล์นี่ก็มีบอกถึงนักลงทุนเหมือนกันนะครับ ว่า volume ซื้อขายเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใครที่ถือแล้วก็หวังว่าจะได้ผลปันผลจากตัวเหรียญที่คุณถือนะครับ 3%ก็มีสิทธิ์เหมือนกันเป็น Passive Income นะครับ ถ้าเกมนี้บูมมากๆ ก็อาจจะมีรายได้เข้ามาเยอะเหมือนกัน มีตารางเปรียบเทียบ Market Cap นะครับ ซึ่งตอนนี้ Market Cap เนี่ยเขายังไปได้อีกนะครับ ยังไปได้อีก ประมาณผมจำไม่ได้เหมือนกันประมาณ 8 ล้านนะครับ 8 ล้านอยู่ที่ 0.02 ซึ่งถ้ามากกว่านี้ประมาณ 10 เท่านะครับ ก็จะเป็น 0.2 ซึ่งในเกมของ CryptoBlades ก็ประมาณ 80 ล้านนะครับ ประมาณนี้เหมือนกัน ถ้าจะเทียบ Market Cap กับเกม CryptoBlades ก็ราคามันยังไปได้อีกนะครับ เกมนี้ยังมุมมองผมว่าน่าสนใจ น่าสนใจทีเดียว แล้วก็วันที่ 1 สิงหาต้องมาดูรูปแบบ gameplay ว่าทำได้เหมือนอย่างที่เขาบอกไหม ถ้าทำได้เกมสนุก มีผลตอบแทนดี ผู้เล่นอีกเยอะแน่นอนนะครับสำหรับสายเล่นเกมไม่ต้องคิดอะไรมาก เข้าไปซื้อไข่ ซื้อ Dinobot Box เตรียมลงสนาม Battle ได้เลยนะครับ ราคาก็ดีมากจนถึงวันที่ 1 ที่เกมเปิดนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับเกม Dinopark นะครับ ใครสนใจเข้าไปเลือกซื้อเลือกดูในเว็บได้นะครับ เชื่อมต่อกับกระเป๋า MetaMask BSC Smart Contract ค่าธรรมเนียมถูกด้วย ฝากไว้สุดท้ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้รีวิวเกมไหนสนใจเกมไหน แจ้งบอกได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง YouTube ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับเกม Dinopark ฝากเอาไว้และสวัสดีครับ